มาดูโจทย์ข้อที่ 9 นะครับ ในเรื่องของเส้นขนานนะครับ สองเส้นนี้ขนานกันนะครับ ตามสัญลักษณ์ลูกศรที่บอกนะครับ รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เส้นสีดำเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ต่อสีแดงไปเพื่อให้มองเรื่องเส้นขนานได้ง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้ มองทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายจากเส้นตรงสองเส้นที่ขนานกัน และเส้นตัดทางซ้าย ก็จะเกิดเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดสองมุมนะครับ มุมข้างบนคือ 100 องศา มุมข้างล่างอยู่ในรูปสัญลักษณ์คือ 4y สองมุมนี้เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ซึ่งโดยสมบัติของเส้นขนานก็จะรวมกันได้เท่าไหร่ครับ 180 องศา เพราะฉะนั้นถ้าข้างบน 100 มุมข้างล่างซึ่งเขียนในรูป 4y เนี่ยต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ข้างบน 100 ข้างล่างซึ่งเขียนในรูป 4y ต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 80 ใช่ไหมครับ 4 คูณ y เท่ากับ 80 เพราะฉะนั้น y มีค่าเท่าไหร่ครับ 4 คูณอะไรได้ 80 ครับ 4 คูณอะไรครับ 4 คูณอะไรได้ 80 ครับ 4 คูณ 20 ใช่ไหมครับเราจะได้ว่า 4y เท่ากับ 4y เท่ากับ 80 นะครับ เพราะฉะนั้น y ก็จะมีค่าเท่ากับ 20 โอเคได้แล้วนะครับ y เท่ากับ 20 นะครับ y คือ 20 คราวนี้มาดูเส้นตัดทางขวานะครับ มุมข้างบนอยู่ในรูป สัญลักษณ์ 3x บวก 10 ครับ มุมข้างล่างอยู่ในรูป 2x บวก 5 สองมุมนี้เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะครับ ซึ่งสองมุมนี้จะรวมกันได้ 180 องศา คราวนี้เรามาดูในรูปสัญลักษณ์ก่อนว่ามันรวมกันได้เท่าไหร่นะครับ 2x 3x 3x หมายถึงมี x บวกกันอยู่ 3 ตัว 2x หมายถึงมี x บวกกันอยู่ 2 ตัว เพราะนั้นข้างบนมี x 3 ตัว ข้างล่างมี x 2 ตัว รวมกันเป็น x กี่ตัวครับ 5 ตัวก็จะได้ 5x นะครับ มุมรวมกันได้ 5x ข้างบน 10 ข้างล่างเท่าไหร่ครับ 5 10 กับ 5 บวกกันได้ 15 โอเค เราก็จะได้ สมการคือ ผลบวกของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะของซีกทางขวานะครับ 3x บวก 10 ไปรวมกับ 2x บวก 5 ก็จะได้เป็น 5x บวก 15 ซึ่งหมายความว่ามันจะต้องมีค่าเท่ากับ 180 ครับ คราวนี้ถ้า เรานำ15 ลบออกไปทั้งสองข้าง นะนำ15 ลบออกไปทั้งสองข้างของสมการ นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเหลือ 5x ใช่ไหมครับ ฝั่งขวาครับ 180 ลบออกไป 15 เหลือเท่าไหร่ครับ 165 นะครับ 165 คราวนี้เราอยากรู้ว่า 5 เท่าของจำนวนใดเท่ากับ 165 หรือ 5 คูณจำนวนใดได้ 165 เพราะฉะนั้นเราก็นำ5ไปหาร 165 ครับ อ้าว5หารทางซ้าย 5 หาร 5 ได้ 1 ก็ได้ x นะครับได้ 1x คราวนี้มาดู 5 หาร 165 นะครับ 5 1 5 5 2 10 5 3 15 ก็ได้ 3 เหลือเศษ 1 ในหลัก 10 ก็จะเป็น 15 ก็เพราะฉะนั้นก็จะได้อะไรเหมือนเดิมครับ ได้ 3 เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้ว่า x มีค่าเท่ากับ 33 นะครับ ก็จบ 9 ข้อ วันนี้ 9 ข้อพอนะครับ 9 ข้อเป็นเลขดีเป็นเลขมงคลนะครับก้าวหน้าก้าวไปสู่ความขยันก้าวไปสู่ความเรียบร้อยก้าวไปสู่ในเรื่องที่ดีๆนะครับ ก็จบที่ข้อที่ 9 นะครับ สวัสดีครับ